อืม ป๊าบพาไปกินติ่มซำนี่
อุ้ยวันนี้ลูกน่ารัก
เหรอน่ารักทุกวันเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อเสือเหรอ
เออ เป็นเสือวันนี้เป็นเสือ
เหรอโอ้โหมาเคยมากินไหมดีกว่าเคยกินติ่มซำฮาลาลไหม
ไม่เคย ไม่เคย
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ ก็ได้กินก็เพราะว่าลูกนี่แหละ
นี่เมนูแรกนะโอ้กระเพาะปลานะ
กระเพาะปลา อันนี้ปู
โอ้
กับกระเพาะปลาโอเค
โหเต็มโต๊ะเลยนะวันนี้
กลิ่นหอมตัวกระเพาะปลา อืมกระเพาะปลาแท้ๆมีก็เจจะมีทั้งกุ้งปลาหมึกแล้วก็จะมีปลาหมึกกรอบด้วย
นี่มีผัดหมี่ด้วยนะเอาอะไรก่อน อืม
อืมมีเผ็ดเค็มเล็กน้อย
นี่คือบักกุเตนะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันนะมันเป็นเมนูของคนจีนนะรู้สึกเพราะว่าชื่อมันดูจีนๆคล้ายๆหูฉลามนะน้ำซุปอะ
ปลากระพงนึ่งชิ้นโตนะปลากระพงที่นี่ สดใหม่ดีเลยค่ะขอลองของทอดบ้าง อ่าอันนี้เป็นฟองเต้าหู้ทอดนะคะไส้กุ้ง
โอ้ย
อืม
อืม
อืมอร่อยมันเป็นกุ้งที่มันมีอยู่ข้างในด้วยรสชาติดีค่ะถ้าได้กินตอนร้อนๆน่าจะอร่อยมากเลยเรามากินก๋วยเตี๋ยววันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกรอบนะคะ มันกินแล้วมันจะแบบว่ามีกรึบกรึบอ่ะ
เป็นไงมาวันนี้พามากินแล้วใช้ได้ไหมผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่านเพราะว่ามันมีอาหารให้เราได้เลือกได้หลากหลายติ่มซำมันมีตั้งกี่รายการอะ
ประมาณยี่สิบแปดเมื่อกี้เห็นตัวเลขอยู่รวมๆเมื่อกี้ที่ดูมาก็เก้าสิบแปดเมนูหลากหลายเลยทั้งข้าวทั้งเส้นทั้งติ่มซำเมนูจีนๆเนี่ยพี่น้องมุสลิมอะไรแบบนี้มากินกันได้ฮะเป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม อ๋อ เปิดร้านตั้งแต่ตอน สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มร้านเชิญติ่มซำหยุดวันจันทร์มุสลิมมามาลองมาลิ้มลองที่นี่ได้ค่ะที่จอดรถก็กว้างขวางมากันได้นะคะ